Okay. เป็นช็อตของตักล่องค่ะคนถ่ายวันนี้ใส่ตัวนี้มาสีคดผมของคุณแม่ให้มาสีชมพูปั่นเธอเดียวอยู่นะคะเพิ่มตามคุณแม่ให้อยู่นะอคอยระวังหลังให้ไปแล้ว,ลวกลบชนไปแล้ว Yeah they on the left เด e น on the right Yeah at the right Yeah geese are so many of them Yeah many geese and duck Ah geese first Go ahead geese geese ก็คือห่านค่หานห่านที่นี่สีดำค่ะแล้วก็ปิดแล้วรับ duck s t ปิดปิดรับอยู่ตอนนี้

ถ่ายวิดีโอและโฟโต้นี่ย้อนวิ่งอยู่อีกรอบหนึง่งนักปั่นยอมแพ้ลแล้วนักวิ่งยังไม่ยอมมัะนโมวรารันนึงนักปั่นยอมแล้วค่ะตอนนี้ก็มาจอดที่นั่งของเรานี่เปรย์นอนเปรย์พักก่อน ชวนจะโดดลงเล่นน้ำ Water is clear <it> too ชวนถ่าย photo โอ้นอนอาบแดดแล้ว <laughs> Breaking the rules. Go diving. They feel good. One moment. Put your head in the water. Put your head in the water. <laughs> Hold on. We're going number one. Oh! <laughs> oh. You didn't to tell us. Right. <laughs> there you go. Three, two, one. Push. Push. หลังจากวิ่งนะคะแช่น้ำเย็นฟิล <Yeah. S 1> สบายฟิลกูดรู้สึกสบายเลยชอนบอกนี่แช่น้ำอยู่คนเดียวเลยทั้งสะสวัสดีค่ะ hello <laughs> are you scared no ตกใจไหมว่าอะไรอยู่ในนี้นี่ค่ะมานอนเปลปุ่มปิดเลยไม่มีใครเห็นรืบแล้วก็เปิดขึ้นมาปิดพุงหน่อยอ,อากาศดีมากค่ะนี่นอนหลับไปเลี้ยงงีบหนึ่งหลังจากปั่นจักรยานมาเที่ยวที่สวนสาธาระที่นี่ก็อนอนเปลค่ะอ v า r h a m m ม c k h a m ม,มภาษาอังกฤษแฮมมออินไทยแลนด์เปล p l a Yes y play นี่ we hanging with the tree and then underneath ผูกกับต้นไม้ข้างหนึ่งอีกข้างหนึ่งก็ under table โอ้ยโอเคโอเคทำเท่นไงเต้น see you later งีบก่อนค่ะบายบาย